สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน ตอนนี้เฮามานาน้องแคนเนาะพี่น้อง ดูข้าวเขาน่ะเหลืองหมดเลย ทั้งไก่ทั้งหยังกิน อึกกระทึก 20 กว่าไฮ่พู้นใด๋ ข้าวที่มันสุกนี่ ประมาณอาทิตย์เดียว บ่ฮอดอาทิตย์ดอก คันมันแดดนะ ฝนบ่ตก ก็ถืกช่วงอันพายุสิเข้ามาอีกได้นี่นะ เนาะ ก็สำหรับครอบครัวลูกเจ็ด หรือว่าครอบครัวน้องแคนเนาะพี่น้อง ก็มีคนคอมเมนต์ว่า เออ ครอบครัวนี้นะ คือจั่งว่า ครอบครัวนี้มีคนช่วยเหลือตลอด แต่ทำไม ทำไมไม่ หยังวะ มีชีวิตที่ดีขึ้นหั้นนะ เป็นหยังคือบ่มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ยังคือเก่า ก็ยังจนคือเก่า ช่วยเหลือมาตลอด แต่เป็นหยังคือชีวิตบ่ดีขึ้น เฮาสิมาอธิบายให้ฟังอีกพี่น้อง รอบหนึ่ง แต่ละเคส ทุกเคสคือซ่อยแล้วคือจบ มีครอบครัวลูกเจ็ดนี่แบบคงทนทนทาน ไปบ่ได้ไกลพี่น้อง แต่ว่ายอดช่วยเหลือน่ะหลาย แต่มันไปบ่ได้ไกล โอ้ย เป็นหยังจั่งบ่ได้หลายบ่ หนึ่งมาเขาบ่มีเฮือน เขาบ่มีเฮือนอยู่ อยู่แต่เถียงนาเซๆ นี่เนาะ ที่มาถ่ายคลิปเขาตอนแรกนะ เขาบ่มีข้าวกิน ก็มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือมาหลาย ก็มาเฮ็ดห้องน้ำ แล้วก็มาต่อเติมเถียงนา อยู่มาก็หลายปี 2 ปี ปีที่ 3 แล้วนี่ บ่มีบ้านอยู่ บ่มีไฟฟ้าใช้ พอบ่มีไฟฟ้าใช้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซ่อยซื้ออันโซลาร์เซลล์เด้ แผงโซลาร์เซลล์นะ นั่นๆ นะ แผงใหญ่ๆ นะ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นะก็ราคา 17,000 พี่น้อง ราคา 17,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไฟ เข้าไฟฟ้าก็คือสิโอเค ก็คือสิได้ใช้เลยปกติ แต่ย้อนว่ามันอยู่ไกล หลักไฟก็อยู่ปู๊น อยู่สามแยกนรกแตกปู๊น เพื่อสิดึงมา คันแม่นดึงมาก็หลายหมื่น สองสามหมื่นพู้นบ่จัก สองมาก็คือ เขายังบ่ทันมีที่เป็นของตัวเองเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่ยังบ่ทันแบ่งเด้ ที่ไฮ่ที่นานี่ ดินไฮ่ดินนานี่ก็ยังบ่ทันแบ่งกัน มันก็เลยการที่ซ่วยเหลือมา มันก็เลยแบบ เขาก็เลยเอาเงินในจำนวนนั้นแบบที่ซ่วยเหลือมานะ ซื้อ อย่างแรกเขาก็ซื้องัว ต่อมานะเขาก็ซื้อควายหั้นเด้เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซ่อยเฮ็ดเล้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดห้องน้ำคักแน่ แต่มันบ่มีเฮือนอยู่ อีกอย่างก็บ่มีทุนเป็นของตัวเอง ก็เลยแบบลำบากคือเก่า เดี๋ยวสิเข้าไป เขาบ่มีอิหยังเป็นของตัวเองนะ เป็นชิ้นเป็นอัน มันเลยเป็นจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าเขามีบ้าน การที่ซ่วยเหลือมานะ คันแม่นเฮ็ดบ้านมันก็ได้เป็นหลังแล้วแหละ คิดว่า แต่ก็บ่พอสิได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซ่อยมาเป็นก้อนเป็นก้อนหลวงหลายเด้ ก็ซ่อยมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยหั้นเด้พี่น้อง เจาะน้ำนี่เด้ ทำอิดเขาบ่ได้มีอิสัง แล้วก็มาเจาะน้ำ เจาะน้ำบาดาล แล้วก็มาตลอด แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีซ่อยอันจกหนองหั้นเด้ ดูดหนอง ก็ได้หนอง มันบ่มีอิหยังเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของตัวเอง มันก็แนวนี้แหละ ยังดีเด้นี่ เขามีข้าวกินนี่ เขาบ่อึดข้าวอีกปีนี้นะ ก็ซื้อข้าว เขาก็ซื้อข้าว มันอึดแล้ว มันเบิดแล้ว แต่ก็ซื้อข้าว เฮ้ย ขึ้นเทิงเถียงพู้นนะ เร็วๆ ปลาจ้องนะ มาพี้ เอาจ้องมาหน่อยดู จ้องมาให้ลุงดู งามๆ ขึ้นไปเทิงเถียงพู้น เร็วๆ ขึ้น ขึ้นพู้น เออ กินข้าวกับหยังนี่
ต้มไข่
ขึ้นไป เออ ขึ้นไป ไข่ก็ยังสองแตะ ยังบ่ทันเอามาให้ เดี๋ยว ไว้หลังๆ พู้นแหละ สมองผักคือออก บ่ ไปกินหยังสมองจั่งออกนะ
ขนม ลุงซื้อให้
ไผนอนอยู่นานี่ นอนก็ไคดอก ฝนบ่ตก คันฝนตกพอแฮงเนาะ
เดิกๆ เลย
มานั่งพี้ พี้มานั่งพี้ นั่งลง นั่งดีๆ นั่งตะแหมบงามๆ สมองก็ออก
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงงามๆ ก้มหัวลงพร้อม ก้มลงอีก ก้มลง เออ สบายดี
สบายดี
สบายดีลูก สบายดี
เย็น
อย่าลิ้นสิฮะ
เออ ก้มลง ก้มหัวลงงามๆ ก้มลงอีก
ก้มลงอีก
ก้มลง
เอาไปเห็นสินหมู
เดนี่โซลาร์เซลล์นะ <coughs> ตะบิดนะเอาโซลาร์เซลล์มาใส่แล้วก็มาใส่ปั๊มน้ำ
สบายดีป้าลุง
ใส่ปั๊มน้ำกะไปนั่งพุ้น ใส่ปั๊มน้ำก็ใส่ได้ปกติ โหลดแล้วไหม เปิดเน็ตแล้วก็โหลดไว้
ดูนัดเอามือวาง
แล้วก็ใส่ปั๊มน้ำนะมาได้ปีกว่า แล้วก็มีปัญหาแล้วก็เรียบร้อย บ่สมประกอบ
โดย
บ่คือไฟฟ้าเนาะ
โดย
โซลาร์เซลล์นี่มันต้องใส่หลายๆ โต
โดย
พัดมาต่อใส่หม้อแบตพี้ 3K แบตเตอรี่พี้ ตำอิดนะเฮาคิดว่าอันไฟน่ะออกมาจากโซลาร์เซลล์แล้วแบบใช้ได้เลย ที่จริงน่ะพี้มาเก็บไว้อยู่หม้อตัวนี้ แล้วยามกลางคืนน่ะจั่งใช้หม้อตัวนี้ โอ้ย จะแม่นซาก
บัดนี้หม้อไฟนี่เพิ่นก็อยากเสื่อม ป้าลุง ก็บ่กุ้มแสงครับ
ซ่างบ่ต้องใช้
โดย
พอส่ำนี้
โดย
มันพอกระเทิน
โดย
คันแม่นดึงไฟมาก็เกือบจะพอไฟพุ้นเนาะ เงินตั้งหมื่นกว่าบาทนะ ค่าโซลาร์เซลล์เนาะ หากช่วงนั้นมันผัดแพงก็คือบ่แพง นั่งอยู่ดีๆ เด้อ ป้าลุงเบิ่งอยู่นี่เด้อ นั่งลงดี
ๆ สบายดีป้าลุง
ๆ นั่งลงดีๆ บักนาน
หลานก็ดีมุกดีใจหลายๆ เห็นลุงมาเยี่ยมมายามมาหลังมาคอยลูกหลาน
เป็นอะไรผู้อยู่ไฟ
แล้วก็ผู้อยู่ไฟนี่ก็ไข้ขึ้นแล้วป้าลุง เพิ่นก็ย่างไป พวกหลานก็ขอ
เออ มันย่างไป มันย่างได้แล้วเดี๋ยวนี้
โดย เพิ่นก็
สิเข้าเมืออยู่จักหน่อย
ก็ได้
โหลดแล้ว
โดย แล้วก็
โหลด แล้วก็ปาไว้
ย่างเองป้าลุง จับแขนเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเครื่องเพิ่นเดิน
เออ มันสิหัก
โดย
พี่ๆ มานั่งพี่ เดี๋ยวกินขนมแล้วนี่ เมือกินขนมอยู่บ้านปะ
ได้จ้องเลย
ไวๆ มาพี่ มาพี่
ไป ไป ไวลูก
เอามา มา มาให้ลุง มา มา ลุงสิไปก้างฝนนี่มา เอามาให้ลุง
ให้ลุงแล้ว
เออ ลุงสิก้างเมือ แล้วก็นั่งลงนี่จักหน่อย เมือกินขนมอยู่บ้าน โอเค เออ
เว้ายังบ่เป็นป้าลุง
เว้ายังบ่เป็น หากเห็นอ้ายแคนมา แคนขึ้นมา มันว่า มันเอิ้นอ้ายมันขึ้นมาเถียงเมื่อกี้นะ
โดย
โอ้ย
กำลังเฮียนเว้า
หยังเกาะ
สบายดี
อ่ะ เหยียดขาดีๆ ไข่สิออก
ขาดีๆ ลูก
นั่งตาแหมบงามๆ นั่งแบบอ้ายแคนนะ นั่งแบบแคน
ขาเขา ขาเขา
เหยียดเข่ง
นั่งแบบแคน
นั่งไงนี่
นั่งขากบ
นี่นะ นั่งไหม
นั่งขากบ
อ่ะ นั่งไหม ไหม นั่งคืออ้ายแคนนั่น ก้มหัวลง
ก้มหัวลงลูก
ก้มลงอีก ก้มลง
ก้มลงตัวหางตีน
พาน้องเฮ็ดเด้อน้องแคน
ก้มลงอย่างนี้ ก้ม
ก้มลง มันสลาดได้ สอนแนวใดได้แนวนั้น
โดย
หั้นแหละพี่น้องเอ้ย กะที่ผ่านมากะ ที่นงที่นอนมีครบ บัดยามฝนมาติเจ้า ฮั่วบ่ให้เว้า อยู่จนบ่ได้ หือมื้อนั้นแม่นบ่
โดย
มันสิบ่ได้เฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแค่นี้เป็นฮูหมดแล้ว รู้สึกว่าปีนี้นั่นเพิ่นทรุดลงเสากลาง เสาของสามต้น
มันอันนี้มันเนาะ มันเซลงมาพี่เนาะ มึงดูมันค่อยลงนะ มึงดู
มันค่อยลง
มันตัวนั้นทางลุ่มมันต้องดึงไว้นะ คันแม่นซั่นน่ะลงแล้วนี่นะ
แม่น
นั่งไปนั่งมาก็วันดีคืนดีเกิดหวาดเสียว
โดย โดย
อยากเฮ็ดหยัง
หนุ่ม
อย่าเฮ็ดลูก
บ่แม่น พี่ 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 มาเอาพี่มา
พู้นไปหา
ไป ไป เมือบ้านปะ มากินขนมอยู่บ้านปะ
ได้
ให้น้องเพิ่นไปอมกิน
อย่าเฮ็ด
มันชมกระปุก
กะสิเข้าเมือเบิ่งน้อง แม่น้องแคนก่อนพี่น้องอยู่บ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็จะสิเมือ เก็บภาพบรรยากาศจากลาวเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจหลายๆ เบิดทุกคนที่ติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ครอบครัวน้องแคนนะ ถ้าเกิดว่าเขาบ่มีเฮือนอยู่นะ มันก็สิอยู่กันจั่งซี้แหละ มันก็สิลำบากคือเก่าหั้นแหละ ก็มีเฮือนอยู่นี่มันก็สิผ่อนไปเนาะ มันก็สิบ่ลำบากปานใด เพราะว่าเฮามีเฮือนอยู่ มีไฟใช้แบบนี้นะนี่
โดย
อันนี้ยามแล้งมันก็เอาอีกแล้วนี่ อึดน้ำใช้นี่ก็สิใช้น้ำหนองหั้นแหละ ยามแล้งมาก็ได้
โดย
อันนี้น่ะข้าวกลางนี่ ซุมนี้นะ
โดย
ซุมนั้นก็ข้าวกลางแม่นบ่ ดำตามหลังนะ โอ้ ก็ไคดอก ฝนมันดีอยู่ มันบ่เป็นหยังดอก มันหากมานเบิดแหละ
มานแล้วเด้ลุง
พอสิได้อยู่ดอกข้าวปีนี้ก็ คันแม่นซั่นก็อึดอีกแล้วเนาะ ปีนี้คันบ่มีเงินซื้อน่ะเนาะ
แม่น
โอ้ มันสาด
ได้เงินที่ป้าลุงซ่วยเหลือหลานมา หลานก็ได้
ซื้อข้าว
ข้าวกิน
มันเหลือจากดำนาก็เลยซื้อข้าว
โดย หลานก็เลยไป
โดนัท โดนัท ปะปะ
ให้วิทย์
ย่าป้าลุง สิไปแล้วนี่
ย่าป้าลุงแล้ว
งามๆ ก้มหัวลง
ก้มหัวลง
ก้มลงแฮง
เออ
ก้มลง
ก้มลงนี่
เออ นั่งคากบนะ
ก้มลงอีก
ก้มลงลูกหล่ะ บ่ได้เอา
ก้มลงงามๆ
พุ้น งามลงพุ้น ถือยาแล้ว
โอ้